สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เจอคุณหนอมอีกแล้ว ถ้าเจอคุณหนอมก็คือเราเรียนวิชาภาษาไทยใช่ไหมลูกในชั่วโมงนี้นะคะ คุณหนอมจะพาเด็กๆนั้นเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรามาดูว่าแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยที่คุณหนอมจะพาเด็กๆทำนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ซึ่งเนื้อหามันต่อจากเมื่อวานนะลูกเรายังอยู่ที่คำนามใช่ไหมคะ เรายังหาอยู่ที่คำนามเมื่อวานนี้คุณหนอมให้เด็กๆทำไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำนามไม่ยาก ซึ่งคำนามนั้นคุณหนอมบอกแล้วว่าหมายถึงอะไร คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่ต่างๆ นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ และคุณหนอมให้เด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัดไปแล้ว ซึ่งแบบฝึกหัดนั้นไม่ยากง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆหมวดหมู่บอกหมวดหมู่ของสัตว์สิ่งของแล้วก็พืชนะคะ เด็กๆครูหนอมคิดว่าเด็กๆทำได้แล้วก็ตอบได้เพราะว่ามันมีภาพอยู่ในหนังสือแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาต่อจากแบบฝึกหัดเมื่อวานที่ครูหนอมบอกนะคะเรามาดูซิว่าแบบฝึกหัดเมื่อวานที่ครูหนอมบอกเป็นยังไงนะคะ เด็กๆทำเสร็จหรือยัง ใครยังไม่เคลียร์ใครยังไม่เสร็จเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ มันจะได้ไม่มีงานค้างๆนะ สำหรับเรื่องนี้คุณหนอมจะพูดบ่อยนะคะ เพราะคุณหนอมไม่อยากให้เด็กๆนั้นมีงานค้างๆ ถ้ามันมีงานค้างๆหลายๆบทหลายๆวิชามันจะทำให้พวกหนูเหนื่อย เวลาเด็กๆนั้นไป ทวนไปทำให้มันเสร็จในรายวิชาต่างๆ เวลาคุณครูเขาบอกให้ส่งงานส่งแบบฝึกหัด มันจะได้ไม่เหนื่อยล้ามากมายนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมเตือนนะ ทีนี้ในชั่วโมงนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันต่อจากเมื่อวานนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดนะคะ นี่คือแบบฝึกหัดเมื่อวานที่คุณหนอมให้เด็กๆได้ทำไม่ยากเลย เขาบอกว่าดูปริศนาแล้วหาคำนามเขียนในกรอบตามหมวดหมู่ มีภาพสัตว์ ภาพสิ่งของแล้วก็พืช สัตว์มีอะไรบ้าง เด็กๆก็สามารถดูได้ว่าสัตว์นั้นมียีราฟนะคะ สัตว์มียีราฟ มีไก่ มีสุนัข มีกระต่าย มีเต่า เด็กๆก็สามารถเขียนลงไป ส่วนสิ่งของมีอะไร เด็กๆก็เขียนลงไป สิ่งของมี โทรศัพท์ โทรทัศน์ มีฟุตบอล มีนาฬิกา มีแว่นตา เด็กๆก็เขียนไปได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็พืช พืชก็มีอะไรบ้างอ่ะ มีใบไม้ มีดอกไม้ มีผักกาดขาว มีมะเขือเทศ แล้วก็มีมะม่วงง่ายๆค่ะ นี่คือสิ่งที่ตอบง่ายๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณอ๋อมอยากให้เด็กๆนั้นเข้าไปดูนะคะ เข้าไปทำไม่ยากเลยนะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้นี่คือสิ่งที่คุณหนอมจะให้เด็กๆทำต่อจากเมื่อวานนะคะ คือแบบฝึกหัดเด็กๆดูแบบฝึกหัดข้อที่2เขาบอกว่าอ่านปริศนาคำทายแล้วเติมพยัญชนะและสระในช่องว่าง พร้อมแต่งประโยค เขาบอกว่า ดูข้อที่1อะไรเอ่ย ชื่อแรกของเหม็น ชื่อหลังของแข็ง ยอดแกงกินดีอะไรล่ะคะ เด็กคุณหนอมคิดว่าเด็กๆหลายคนคงตอบมาให้คุณหนอมว่าขี้เหล็กใช่ไหม ขี้เหล็ก เด็กๆรู้จักผักขี้เหล็กไหม ผักขี้เหล็กนั้นเขานำมาทำเป็นอาหารได้ ถ้าเป็นคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะชอบแกงขี้เหล็ก นะคะ แล้วก็แต่งประโยคว่ายังไงล่ะลูก คุณยายนำใบขี้เหล็กมาทำแกง หรือว่าคุณแม่ชอบรับประทานแกงขี้เหล็กแบบนี้ได้หมด หรือคุณป้ากำลังไปซื้อแกงขี้เหล็กแบบนี้ได้หมด เป็นการแต่งประโยคได้หมดเลยนะคะ ต่อไปอันที่สองข้อที่สองอะไรเอ่ยเป็นรถที่ร้อนที่สุดและร้อนตลอดเวลา รถอะไรล่ะคะ ร้อนที่สุด คุณหนอมคิดว่าหลายๆคนตอบคุณหนอมมาอย่างเสียงดังฟังชัดว่ารถไฟ เด็กๆก็แต่งสิลูก เราจะแต่งประโยคว่าคำที่มีรถไฟไว้อย่างไร มีข่าวรถไฟตกรางสาเหตุเพราะรางชำรุด อย่างนี้ก็เป็นประโยค หรือฉันเคยนั่งรถไฟใต้ดิน แบบนี้ก็เป็นประโยคได้หมดเลยนะคะให้เด็กๆแต่งมานะคะ แต่งประโยคเอง ฝึกแต่งประโยคเองนะลูกนะ ต่อไปเด็กๆดูข้อที่3ข้อที่3อะไรเอ่ย ต้นเท่าปลายก้อย พญานั่ง500ก็ไม่หัก เสียงตอบมาเลยว่า ต้นพริก เราจะแต่งประโยคคำว่าต้นพริกยังไงล่ะลูก คุณพ่อกำลังปลูกต้นพริกที่สวนหลังบ้าน ได้ไหม หรือว่าลุงปลูกต้นพริกไว้ที่สวนครัวหลังบ้านแบบนี้ได้หมดนะคะขึ้นอยู่กับเด็กๆเองว่าเด็กๆนั้นจะแต่งประโยคแบบไหน ไม่ผิดนะคะ ให้เด็กๆแต่งมานะ ฝึกแต่งประโยคเองนะคะ ส่วนข้อที่4อะไรเอ่ยบ้านหนึ่งตรงข้ามกับบ้านในบ้าถ้ามีบ้านในแล้วต้องมีบ้านอะไรล่ะลูก เด็กๆตอบคุณหนอมได้ไหม ตรงข้ามกับบ้านในก็คือบ้านนอก ใช่ไหมคะเด็กๆก็แต่งประโยคมาสิลูก ไก่แจ้บอกเพื่อนๆว่าบ้านนอกอากาศสดชื่นโดยไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศ ได้ไหมได้ใช่ไหมคะ หรือว่าฉันอาศัยอยู่บ้านนอกกับตายาย หรือคุณปู่คุณย่าแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเด็กๆว่าเด็กๆจะแต่งประโยคอย่างไร ไม่ผิดนะเด็กๆแต่งมาเลยได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณหนอมจะดูเองนะ ต่อไป มาถึงข้อที่5ข้อสุดท้าย อะไรเอ่ย ตัวอยู่ในนา หน้าอยู่ในน้ำ ตัวอะไรอยู่ในนาล่ะลูก ตัวอยู่ในนา หน้าอยู่ในน้ำ อ้าวเขามีคำมาให้แล้ว แค่เราเติมลงไปว่ามันคือคำว่าอะไร มันคือคำว่าข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง เด็กๆก็แต่งประโยคคำว่าข้าวเหนียวหน้ากุ้งลงไปลูก แม่ค้าหาบขนมข้าวเหนียวหน้ากุ้งมาขายในตลาด แบบนี้ก็เป็นประโยค หรือเด็กๆจะบอกว่าฉันชอบรับประทานข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ก็ได้ ไม่ผิด ขึ้นอยู่กับตัวเด็กๆเองนะลูกนะ ให้เด็กๆนั้นได้แต่งประโยคนะคะไม่ยากนะ ฝึกแต่งประโยคด้วย ฝึกเขียนนะคะ เขียนสวยๆ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนให้คุณครูอ่านออกนะคะ ไม่ใช่อ่าน หนูอ่านได้คนเดียวคนอื่นอ่านไม่ออกไม่เอา หนูต้องเขียนให้คุณหนอมนั้นอ่านออกนะคะ ว่าคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้เขียนอย่างไรนะคะ เด็กๆก็ต้องฝึกเขียนด้วย ถึงจะเขียนยังไม่เก่ง แต่ถ้าเราฝึกเขียนบ่อยๆ มันก็จะเก่งนะ อันนี้ฝากนะ คุณหนอมฝากนะ คุณหนอมฝากแล้วนะ ทีนี้เราจะไปที่หน้าต่อไปนะคะ เราจะมาที่หน้าต่อไป เรามาดูหน้านี้เกี่ยวกับคำนามยังเป็นคำนามอยู่นะ คุณหนอมยังไม่ไปไหนมาไหนนะ ยังอยู่กับหมวดคำนาม ซึ่งต่อจากเมื่อวานใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เราเรียนมาแล้วคำนาม ซึ่งคุณหนอมบอกไปแล้วว่าคำนามคืออะไรนะคะคำนามแบ่งออกเป็นกี่ประเภทมีอะไรบ้าง ซึ่งของเราในระดับป.3 เราจะรู้แค่ว่าคำนามความหมายของคำนามว่าคำนามคืออะไร ส่วนประเภทของคำนามมี5ประเภทที่คุณหนอมสอนเด็กๆไปนั้นน่ะ พวกหนูจะได้ไปเรียนให้มันลึกลงไปตอนอยู่ป.4 นะคะ แต่คุณหนอมเอามาให้เด็กๆได้รู้ว่าคำนามนั้นแบ่งออกเป็น5ประเภท แล้วแต่ละประเภทเป็นอย่างไร เด็กๆคุณหนอมคิดว่าเด็กๆคงสนุกกับเพลงที่คุณหนอมหาให้นะคะ เพลงคำนามเขาร้องได้ดีแล้วก็มีบอกทุกประเภทของคำนามว่าแต่ละประเภทเขาทำอย่างอะไรยังไง วิสามายนามเป็นยังไง สมุหนามเป็นยังไง อาการนามเป็นยังไงนะคะ อันนั้นคุณหนอมคิดว่าเด็กๆน่าจะฟังแล้วก็สามารถนำไปใช้ต่อไปได้นะคะ ส่วนในข้อที่3เขาบอกว่าหาคำนามที่นักเรียนรู้จัก หรือค้นคว้าเพิ่มเติมหมวดหมู่ละ5คำ ชื่อคนเอาชื่อเล่นก็ได้คุณหมอไม่ระบุเอาชื่อจริงเอาชื่อเล่นค่ะชื่อเล่นของเพื่อนมีใครล่ะ เพื่อนของคุณลุงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้ชื่อใครที่หนูรู้จักหนูเขียนลงไปเลยอย่างคุณหนอมรู้จักใบบัวคุณหนอมก็เขียนใบบัว ต้นข้าว ต้นข้าวมอนต้า ใช่ไหมคะ กิ่งเหมย อังเปา ยูโร หรือว่าใครอีก คุณหนอมก็จะเขียนลงไปจัสมิน ได้เขียนลงไปเลย นะคะยูนา อย่างนี้ก็ได้ยูมิน อย่างนี้ก็ได้ได้หมดเลยไม่ผิดนะลูกเด็กๆเขียนลงไปเลยเอาชื่อเล่นนะคะ ต่อไป ชื่อจังหวัด เด็กๆรู้จักจังหวัดอะไรล่ะลูกอย่างตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้เราอยู่จังหวัดมหาสารคามเด็กๆก็เขียนลงไป จังหวัดมหาสารคามจังหวัดอะไรล่ะที่อยู่ข้างๆเราจังหวัดขอนแก่นได้ไหม จังหวัดร้อยเอ็ดได้หรือเปล่าจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ มุกดาหาร จังหวัดอะไรอีกแล้วลูกเยอะแยะเลยเชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก ตราด เยอะแยะเลยค่ะชื่อจังหวัดในประเทศไทยเด็กๆก็เขียนลงไป เอา5ชื่อนะคะชื่อคน5ชื่อจังหวัดก็5ชื่อโรงเรียนต่อไปมาชื่อโรงเรียนทีนี้ เด็กๆรู้จักชื่อโรงเรียนอะไรเด็กๆเขียนลงไปอย่างโรงเรียนของเราเด็กๆก็เขียนลงไปค่ะโรงเรียนอนุบาลกิตติยา โรงเรียนหลักเมือง โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม โรงเรียนสารคามพิทยาคม โรงเรียนพดุงนารีโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์ โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ โรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย ได้หมดเลยนะคะให้เด็กๆเขียนนะ ให้เด็กๆเขียนแล้วก็บอกคุณออกมาเขียนให้ถูกต้องนะลูกนะอันไหนที่คิดว่าตัวเองเขียนไม่ถูกต้องถามผู้ปกครองได้นะคะว่าเขียนถูกไหมนะคะ ต่อไป ชื่อดอกไม้ ชื่อดอกไม้เด็กๆรู้จักดอกอะไรล่ะลูก ดอกจำปี ดอกจำปา ดอกกระดังงา ดอก เข็ม ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน อะไรอีกคะ ที่เด็กๆรู้จัก เด็กๆเขียนมานะคะ ต่อไป เป็นชื่อสัตว์ ชื่อสัตว์ อะไรล่ะลูกที่หนูรู้จักสัตว์น่ะ ลิง หมู หมา กา ไก่ นก จระเข้ ยีราฟ เสือ ช้าง ม้า ลา สิงโต อะไรอีกลูก ที่เด็กๆรู้จัก เด็กๆรู้จักอะไรเด็กๆเขียนมานะคะ เขียนให้เรียบร้อย ทำงานให้เรียบร้อย ไม่ยากนะคะ วันนี้นะคุณหนอมให้งานไม่เยอะนะ เพื่อที่ให้เด็กๆนั้นเคลียร์ว่าใครยังไม่ทำหน้าไหน ยังไม่ทำเรื่องอะไร เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ คุณหนอมให้งาน แค่นี้ ในวันนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนั้นทำให้เรียบร้อย เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้เราจะจบบทที่10พรุ่งนี้เราจะจบบทที่10เราจะเหลืออยู่แค่2หน้า คือการแต่งประโยคแล้วก็คัดด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ ส่วนวันนี้สิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆ ให้เด็กๆนำไปทำให้เด็กๆนำไปปฏิบัติ เคลียร์งานของตัวเองให้เรียบร้อย อย่าให้มันมีงานค้างๆนะลูก ถ้ามันมีงานค้างๆอ่ะ มันจะมีงานพอกเยอะมากนะคะ สิ่งที่คุณหนอมจะฝากนะ อันนี้นะคือสิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆนะ ให้เด็กๆนำไปปฏิบัติตามด้วย ให้นำไปปฏิบัติตามและทำให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้เขาว่าให้เราได้ว่า งานทำก็ไม่เสร็จ งานก็ไม่ส่ง อะไรก็ไม่ทำ อย่าให้คุณครูเขาพูดให้ได้นะลูกนะให้คุณครูเขาบอกว่าอุ้ยเด็กห้องนี้นะทำงานดีมากเลยทุกคนเลยทำงานเป็นประจำเลย ไม่มีใครค้างงานเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ นะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้คุณหนอมขอจบ ใน on demand เพียงแค่นี้ นะคะ แล้วก็ฝากเด็กๆทุกคนให้ตั้งใจเรียน นะคะ ให้ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ